สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะมาพูดมาเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับ ไม้มงคลอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่ง เป็นที่นิยมกันตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ สมัยก่อนละประมาณ 20-30 ปี นะคะ เป็นตระกูลเดียวกับสาวน้อยปะแป้งนะคะเขาเรียกว่า ว่านพญาช้างเผือกนะคะ ลักษณะของใบ นะคะจะเป็นอย่างนี้นะคะ ใบจะเรียวแหลม และก็มีจุดด่างสีขาวๆนะคะเพื่อนๆเขาเรียกว่าว่านพญาช้างเผือกนะคะ ใบจะสวยมากเลย เผอิญอันนี้อยู่ในสวนของพี่กันตรีนะคะ อยู่ในสวนของเราเลยแต่ก่อนเราซื้อมาแพงมากต้นหนึ่งก็ประมาณ 400-500 นะคะ นะอันนี้เราปล่อยให้เป็นดงเลยนะคะเพื่อนๆว่านพญาช้างเผือกนะคะ ลองมาดูนะ ดูลักษณะลำต้นนะคะ ลำต้นจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆลำต้นจะสีขาวสะอาดนะคะ นะเป็นช้างเผือกนะคะ เปรียบเสมือนช้างเผือกนะคะ มาดูนะคะ ซึ่งมีความเชื่อว่าถ้าใครปลูกว่านพญาช้างเผือกหรือหามาไว้ที่บ้านเนี่ย ก็จะเป็นการเสริมอำนาจบารมีนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เปรียบเสมือนช้างเผือกนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นช้างที่ ช่วยทำให้เสริมอำนาจบารมีนะคะ เป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยนะ สีขาวสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆนะ มาดูลำต้นนะคะกาบจะเป็นสีขาวสะอาดสวยนะคะ นี่คือว่านช้างเผือกนะคะ ถ้าใครมีไว้ประจำบ้านนะคะนะหรือ เอาไว้ที่ห้องทำงานของตัวเองเชื่อว่าการทำงานทุกอย่างก็จะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ นะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ นะวันนี้พี่กันตรีก็เลย พามาชมว่านช้างเผือกในสวนเลยนะคะเพื่อนๆเป็นโดงแบบนี้เลยสมัยก่อนซื้อมาแพงมากเลย นะคะ ต่อไปนะคะเขาชอบอากาศแบบไหนชอบยังไงนะคะ อันนี้เป็นที่ร่มนะคะใต้ต้นมะม่วงเลยใต้ต้นมะม่วงใต้ต้นมะพร้าวนะคะ อันนี้คือเขาจะอยู่แบบนี้นะคะชอบแดดรำไรนะคะ ถ้าแดดจัดๆใบจะไหม้นะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นในที่ร่ม ในบ้านนะคะปลูกได้นะคะในร่มในบ้านในห้อง ปลูกได้นะคะ ถ้าจะพูดไปแล้วก็เหมือนไม้ด่างนะคะไม้ด่าง การขยายพันธุ์ก็ไม่ยากนะคะเพื่อนๆนะคะถ้ามีหน่อเราก็ขุดหน่อได้ ถ้ามีหน่อก็ขุดหน่อนะคะถ้าเป็นปล้องอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปพาเพื่อนๆดูนะคะถ้าเป็นปล้องอย่างนี้เดี๋ยวเราก็จะตัด เอามีดตัดเป็นปล้องไปนะคะ อันนี้เป็นดงเลยนะคะเพื่อนๆเป็นดงจริงๆเลยนี่ได้ขยายพันธุ์ได้อีกหลายต้นนะคะ ว่านช้างเผือกว่านพญาช้างเผือกนะคะเพื่อนๆการปลูกก็ไม่ยากนะคะเป็นพืชที่ ปลูกแล้วก็ทนทานนะคะ ไม่ชอบแดดนะคะชอบที่ร่มรำไรนะคะ ที่ร่มรำไรแบบนี้นะคะ ถ้าแดดจัดใบไหม้ นะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีก็หามาปลูกนะคะสมัยก่อนนิยมมากเลยแพงก็แพงนะคะ พาเพื่อนๆชมนะคะ ว่านพญาช้างเผือกนะคะเสริมอำนาจบารมีนะคะ การงานก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง เปรียบเสมือนช้างเผือกนะคะ ใบจะสวยมากใบจะเป็นมันสวยนะคะเพื่อนๆ ใต้ต้นมะม่วงจริงๆนะคะเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมนะ อันนี้ต้นนะคะลำต้นนะคะเขาก็จะแตกหน่อตรงข้อนะคะ ตรงข้อเนี่ยทุกข้อเลยนะคะ ทุกข้อเลยเตรียมแตกหน่อหมดละ ทุกข้อนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปลูก นะคะทุกข้อเลย ว่านพญาช้างเผือก แตกทุกข้อเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็มีคนมาเอาไปบ้างนะคะมีคนมาตัดเอาไปบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่กันตรีก็จะตัดไปปลูกนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะตัดเป็นป้องนะคะเพื่อนๆนะอย่างนี้มันก็เตรียมจะแตกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตัดให้เป็นข้อเป็นข้อนะคะได้หลายต้นเลยนะคะเพื่อนๆ ค่อยตัดนะคะ พญาช้างเผือกนะคะ ไปตกตรงไหน แค่ต้นลำต้นไปตกตรงไหนก็จะแตกนะคะ ก็จะแตกยอดแตกหน่อออกมา ขยายพันธุ์ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่รากมันตกนะคะ เราจะงัดออกมานะคะ ค่ะ แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ พญาช้างเผือกของเราตกที่ไหนก็งอกที่นั่นนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะตัดได้หลายต้นเลยนะคะ 1 2 3 4นะคะ ตัดได้4ท่อน พญาช้างเผือก